ตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในบอสชั้น100นะ มีในวูฟฟูจินแล้วก็เรนนะครับดูจากเกียร์แล้วนะครับบอสก็ค่อนข้างเอาเต็มที่เลยนะ แต่ละตัวแน่นทั้งนั้นแอดกลัวเรนมากที่สุดนะครับเพราะว่าตัวนี้มันเกรียนสุดแล้วนะในบรรดา3ตัวนี้นะครับ Modify ก็มีเหมือนเดิมนะครับอีกฝั่งจะไม่รับผลของ DoT นะครับเลือดไหลไฟไหม้พิษนะต้องชนะก่อนเวลาที่กำหนดฝั่งตรงข้ามจะติดเกียร์ระดับสูงมาเพื่อทำลายเราแล้วก็สุดท้ายเลยนะครับเจ้าเก่าของเราเลยนะพายุทรายนะครับเหมือนเดิมนะครับเนื่องจากนี้เป็นบอสนะแอดจะไม่อ่อนมือให้นะครับมาเลยในวูฟเบ่งกล้ามมันเบ่งกล้ามเรียบร้อยแล้ว เลือดประมาณ150,000นะครับก็ถือว่าตีไม่แรงนะ ไม่ใช่ไม่ตีไม่แรงหมายถึงว่าแอดเจาะเข้าอยู่นะครับ โอเคงั้นเจาะเข้าได้เดี๋ยวแอดจะปิดโอ้ยไม่ทันแล้วแหละ น่ะมาแล้วนะตัวดีตัวนี้แอดไม่ชอบมันเลย แอดไม่ชอบเรนเพราะว่ามันสามารถเคาน์เตอร์เราได้นะครับ ที่มันเคาน์เตอร์แบบพุ่งมาใส่เราทำให้เราติดสถานะไอเนี่ย choke อะตัวเปียกอะ แล้วมัน combo คู่กับไอตัวนี้ได้นะครับสำหรับเรนนะ ถ้าเกิดว่าเราโดนฟูจินใช้ combo ender ติดสถานะ ทอร์นาโดนะครับ แล้วโดนเรนที่ใช้ท่าใส่ฟ้าใส่แล้วก็ เราจะติดสถานะใหม่เลยนะก็คือโดนฟ้าผ่าตลอดเวลานะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแย่เลยนะถ้าเกิดโดนเข้าไปนะครับ โอเคเดี๋ยวแอดจะใช้ท่า2แล้วกัน ฉลาดมากไอ้นี่ แต่รู้สึกว่าฝั่งนั้นเหมือนจะตีไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะ ต้องรอสโลหายอย่างเดียวนะตอนนี้ทำอะไรไม่ได้โอเค ไอ้นี่มันติดหมวกมาหรือเปล่านะแอดจำไม่ได้แล้ว ไอ้นี่ไม่ได้ติดมามันติดซุปผักมาจำได้แล้วหรือเปล่าวะ เดี๋ยวได้ไม่ได้ก็รู้ นั่นไงแม่งติดมาจริงด้วยใครว่าไม่ติดล่ะ เอาไป 100% โดน Sandstorm แล้วเมื่อกี้ อย่าพึ่งได้ไหม เท่าเจดออกมานี่ก็ เอากันได้นะเมื่อกี้ โอเคงั้นแมตช์นี้ถ้านายวูฟไม่เปลี่ยนตัวก็น่าจะเก็บนายวูฟได้แล้วนะครับ นายวูฟน่าจะเป็นตัวสังเวยตัวแรกของเรานะ โอเค เอาเจดออกมาเลย อย่าทำให้พ่อผิดหวังนะลูก เตะมันเลยโอ้โหไม่เตะเลยอะไม่เฟี้ยวฟ้าวเลยอะ ต้องจัดแล้วอย่างเงี้ยนั่นแหละโอ้ยเดี๋ยวไม่ได้อัพบูโตเอนดิ้งมาลืม เวละ สวยจัดจัด โอเคไม่เป็นไรนะปล่อยมันรอดไปก่อนนะครับ เอาไอ้ฟูจินต่อเลย ไปโขกไปโขกไป เอา dispel อ่ะ มันไม่มี dis พูดแล้วเนี่ย dispel มันใช้กับฝั่งตรงข้ามเท่านั้นนี่หว่า ติดปลายนะตอนนี้ ไอตัวนี้อันตรายนะฟูจินนะอย่าให้มันใช้ท่าได้นะครับ ตอนนี้หน้าที่ของเราคือต้องดองท่าสองไม่ได้นะ ชิ ไม่เป็นไรได้ท่าหนึ่งก็ยังดี แต่ว่าตีไม่ค่อยเข้านะเพราะอีกฝั่งมันมีชิลแล้วนะครับ ต่อกันอีกแมตช์เลยนะครับเบ่งกล้ามเสร็จเบ่งกล้ามเสร็จกูแล้ว หมดเวลาเบ่งกล้ามเรียบร้อยลงหลุมไปแล้วตอนนี้ เนี่ยเวลาเริ่มเกมอะไรแอดชอบเป็นนะมันจะกระตุกแล้วมันก็จะโดนเคาน์เตอร์อะ พูดซะโหดใช่โดนเคาน์เตอร์เอาเป็นว่าโดนโจมตีกลับนะครับ ไอ้นี่ นั่นไงโดนโชกแล้วแต่ไม่ติดกันโชกได้แต่ว่าติด Sandstorm นะเนี่ย เสียเวลารู้ไหมตั้ง5แมตช์8นาทียังไม่ได้เล่นเลย โอเค อ้อยใจเย็น ล้างให้หน่อยดิไม่ล้างอีก ถ้าเอานี่ออกมาจะได้ป่าวะนั่นไง โดนทอร์นาโดเต็มๆ ลืมไปเลยว่ามันเอาหมวกมาครับ เนี่ยโอ้โหโคตรอืดติดทอร์นาโดระดับ3เลยวะ โห จบแล้ว ฉลาดซะด้วย ฉลาดซะด้วย มันปิดตัวบูโตของแอดแล้วนะตอนนี้ เจ็บตัวที่เลือดน้อยที่สุดนะครับเนื่องจากว่าเจ็บเป็นตัวใช้ brutality นะ สองตัวนี้จะไหวอยู่นะ ไอหัวขาว มาเจอกันใหม่หน่อยดิเก๋าเมื่อกี้ เก๋าจัดจัดเก๋าจัดจัด บังอาจฆ่าตัว brutality ไปนี่มันขี้โกงนี่หว่า แอดต้องขออนุญาตใช้ท่าหนึ่งรัวกันนะเพื่อไม่ให้เป็นการโอ้ไม่ได้นะ แม่งฉลาดนะบอทหลังๆเนี่ย การที่เราใช้ท่าหนึ่งไวๆนะครับคือมันจะทำให้ตัวนี้สามารถโจมตีอีกฝั่งได้ตลอดนะแต่ถ้าไอใช้ท่าสองนะมันเหมือนกับว่า มันจะทำให้การโจมตีนั้นน่ะ ว่าวไปไงเพราะว่าเราติดสถานะ Sandstorm แล้วนะครับ แค่25 วิ ใกล้นะใกล้ลงหลุมแล้วเรนเรียบร้อยลงหลุมไปแล้ว ทอร์นาโด คาบาวมาช่วยเร็ว เอากัน stun ได้วะ3 วิเองนะ300,000เองนะจะได้วะ โอ้ยแม่งเอาจนได้ ยัง ชิรอดอีกแมตช์นะมึง มาใหม่มาใหม่รอบนี้มึงไม่รอดแล้ว ทำให้เสียเวลาทำให้เสียแมตช์ไปตั้ง1แมตช์ นี่เลยมาตายเลยเรียบร้อยจัดไปขอคาบาวเลยแล้วกันเอ้ยหยอกหยอกหยอก โอ้มาติดเลยนะครับรอบที่แล้วก็ได้ซับซีโร่นะจบ200ไปอะได้ซับซีโร่อีกแล้วนะ